เรื่องราวของ DeathDollie แฮกเกอร์สาวสุดสยองที่หายไป เนื้อหาในคลิปนี้เพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องราวของแฮกเกอร์สาว DeathDollie เนี่ยไม่เหมือนกับแฮกเกอร์อื่นๆทั่วไปเลย เพราะหลังจากที่แม่ของ DeathDollie ได้เสียไป ว่ากันว่าเธอเสียสติ แล้วก็มาแฮกผู้คน เธอเริ่มแฮกเกมต่างๆใน Roblox และเพ่งเล็งแฮกพวกคนที่เคยพูดจาไม่ดีกับเธอด้วย DeathDollie เนี่ยและกลายเป็นแฮกเกอร์ที่พูดถึงกันอย่างมากในช่วงปี 2019 จนถึง 2020 คาดว่าพอเธอดังขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยยิ่งทำให้เธอเสียนิสัยและทำเรื่องราวเหล่านี้แฮกคนมากขึ้น เธอเริ่มเอารหัสเอาบัญชีของพวกคนไม่ดีมาเผยแพร่มาโพสต์ประจานให้คนทั่วไปเห็น แต่แล้วช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงกรกฎาคม เหตุการณ์เลวร้ายก็ได้เกิดขึ้น DeathDollie ได้เสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ เป็นอุบัติเหตุรุนแรงมาก เลยทำให้พี่สาวของ DeathDollie ขึ้นข้อความบนหน้าโปรไฟล์ TikTok ของ DeathDollie ข้อความเขียนว่า "Since Dolly is dead" เพราะ Dolly ได้เสียไปแล้ว I will be in this account ฉันจะมาใช้บัญชี TikTok นี้แทน Rest in peace ขอให้ไปสู่สุคตินะ My name is Ellie ฉันชื่อเอลลี่ หลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้ข่าว DeathDollie อีกพาม